อะไรกัน จากตอนนั้น จากเกมเหลี่ยมๆ ฉัน ก็ได้หลุดพ้นมาจากเกมนั้นสักที จนฉันก็ได้มีตัวตนที่แท้จริง ใช่แล้ว ฉันก็หลุดมาจากเกมหนึ่ง นี่คือเกมกาวๆ ไม่ใช่เกมเหลี่ยมๆอีกต่อไป เฮ้ย นี่กูต้องมาออกมาจากเกมเหลี่ยมๆ แล้วมันกลายเป็นเกาเกมกาวๆเหรอเนี่ย อะไรวะ เกมเหลี่ยมๆยังมีเกมกาวๆ อะไรวะเนี่ย แม่งเดี๋ยวนี้ Roblox ขยันทำเกมแนวนี้มา โอ้โหแม่ง เหลี่ยมๆก็ต้องมีเกมกาวๆ โอ้โห อะไรวะ อืม ตีกูใหญ่ อืม เจอโยรูกูหน่อย นี่ตีทีสองร้อยยี่สิบห้า ไงมึง อืม เป็นไง กูมีโยรูนะมึง เป็นไง ดูกู ยี่สิบห้า Robux เอง ถูกอ่ะ เกมที่แล้ว ยี่สิบห้า Robux อืม นี่ skill โคตรสวย นี่ดูครับผู้ชม skill โยรูเกมนี้สวยมากเลย อืม แต่เกมนี้เวลขึ้นยากกว่าเกมที่แล้วอีก นี่ skill ขึ้นดาบ อืม บอกเลยครับผู้ชม จริงๆอะผมไม่คิดจะซื้อโยรูเกมนี้หรอกนะ แต่พอดีว่าผมอัพ stat ดาบไง แล้วผมซื้อดาบเกมนี้นะ ดาบเกมนี้ผมซื้อมาแล้ว แล้วผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแหละ แล้วผมออกเข้าเกม แล้วเข้ามาใหม่ แล้วมันหายเฉยเลย เออ และถ้าเกิดขืนทำอย่างนี้ต่อไปอ่ะ ผมว่ามันลำบากแน่ ผมเลยซื้อโยรูมาเลย เออ เพราะโยรู เพราะไอ้เกมเนี่ยแม่งโคตรกวนตีนเลย ดูราคาแม่งดิ ราคาแม่งหนึ่งสองสามสี่บาทแม่งโห แม่งราคากวนตีนที่เป่งเลย โอ้ แล้วดูอะไรมันเนี่ย อืม เออ เล่นครั้งแรกเรื่องมึงดิ กูเล่นครั้งแรกเหมือนกัน เออนะท่านผู้ชม ผมก็อยากจะดูว่าใครใจดีจะให้ผลปีศาจผมหรือเปล่า นะ ตอนนี้ผมก็กลับมา noob เหมือนเดิมแล้วในเกมนี้ จากเกมที่แล้วผมเทพมากเลย ตอนนี้ผมก็ต้องกลับมา noob เหมือนเดิมแล้ว เฮ้ย ไม่ตายสิ นึกถึงวันเก่าๆที่กูเคย noob มาก่อน นี่ต่อย ไม่ต่อยหรอก นี่ นี่แย่งฟาร์มหมด แย่งฟาร์มหมด นี่ นี่แย่งฟาร์มหมด แย่งฟาร์ม นี่ นี่ พวกนายไม่ได้ฟาร์มหรอกเว้ยเพื่อน พวกนายไม่ได้ฟาร์มหรอก กูแย่งฟาร์มหมดแล้ว นี่ แต่ผมอยากไปเกาะต่อไปละคุณผู้ชม ผมอยากไปเกาะต่อไปแล้ว ผมไม่อยากฟาร์มเกาะนี่เนี่ย เกาะนี้มันเล็กเกินไปที่ผมจะอยู่อะนะ แล้วมันก็มีผลสั่นสะเทือนด้วย ผมไม่ชอบ ผลสั่นสะเทือนมันโกงเกินไปเกมเนี้ยนะ ผมจะดูซิเรือราคาเท่าไหร่ หนึ่งพันบาทนะ อืม ตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งพันพอดีเลย มาซื้อไปเลย ผมกลัวซื้อโยรุมาแล้วโยรุผมจะหายสิ โยรุคงไม่หายนะ แต่เรือเกมนี้ เออ เรือเกมนี้ดีกว่าเรือเกมก่อนอีก เรือเกมก่อนนี้ไม่ได้เรื่องเลย แต่นะผมดูก่อนว่าผมอัดเสียงอยู่หรือเปล่า โอเค ผมนึกว่าผมไม่ได้อัดเสียงเอาไว้ เกือบพูดคนเดียวแล้วไงล่ะ โอเค ถึงแล้ว อือหือ เกาะต่อไปจะมีผลปีศาจเกิดป่ะเนี่ย ผลปีศาจเกมนี้ดีนะครับ เกิดเร็วมากเลย ไม่เหมือนเกมก่อนแม่งเกิดช้าที่เป็น โอเค อืม จะฟาร์มตรงไหนดี ผมก็ต้องหาตัวฟาร์มนะว่าจะฟาร์มตัวไหน ไม่มีตัวไหนฟาร์ม ตัวนี้ฟาร์มได้ป่าวะ ไม่รู้นะ ลองดูแถวๆอื่น ตัวนี้ฟาร์มได้ไหม เนี่ย ตัวนี้ได้ไหม ไม่รู้นะ ผมก็ฟาร์มเกมนี้ไม่เป็นเหมือนกัน เฮ้ย เออ ตัวนี้ได้ฟาร์มได้ นี่ตีไปเรื่อยๆเลย เออ ได้นี่ว่า โอเค ฟาร์มตัวนี้แล้วกัน นี่เรา skill skill cooldown นานมากเลยโยรูเนี่ย อืม skill สองเนี่ย skill สองโยรูแรงมาก อืม แต่ก็ cooldown นานมากเหมือนกัน โอ้ย เหนื่อยใจ โอ้โห กูนี่ชอบจริงๆเลย แล้วกูก็ลืม save เกาะด้วย เงิน หนึ่งพัน กูนี่หายฟรีๆเลย สุดยอดจริงๆเลย กูชอบมากๆเลย เกมนี้กู โอ้โห ก็กูก็ไปไม่ได้นะ คือผู้ชม คือพอดีว่าผมกินผลปีศาจนะ ยังไม่ได้บอกผมกินผลล่องหนไปนี่ ผลล่องหน ผมสามารถล่องหนได้ ตีคนได้นะ เฮ้ย รู้ละ โอ้ย พอดีเลยพี่ผม ผมได้เรือฟรีละ เฮ้ย เขาแจกผลปีศาจกัน แจกผลกัน เฮ้ย รอก่อน รอกู รอกูด้วย ผู้ชม แย่แล้วผลปีศาจ ผลปีศาจมันตกน้ำไปแล้ว ไม่ ผลปีศาจแม่ง ไม่ผู้ชม ผลปีศาจมันตกน้ำไปแล้ว ผมเอาไงดีเนี่ย คุณผู้ชมแย่แล้ว โอ้ย เสียดายว่ะ นั่นเถอะ ผมไปเกาะต่อไปไป save เกาะก่อนดีกว่า เอ้ย เสียดายว่ะ แม่ง เมื่อกี้ผมจะได้กินผลปีศาจใหม่ละ คือผลปีศาจล่องหนผมก็กระจอกเลยคุณผู้ชม มันกระจอกเกินไปที่ผมจะรับได้ ผลล่องหนมันโคตรกระจอกเลยนะ บอทมันก็มองเห็นผมอยู่ดีอ่ะ ไม่มีประโยชน์ในการฟาร์ม นี่ล่องหนแม่ง save ก่อน ลืม save save ยังวะ โอเค เนี่ยล่องหนก็ cooldown โคตรนานเลย กว่าจะล่องหนได้อีกรอบ นะ ผมฟาร์มก่อนนี่แหละ จะฟาร์มตรงไหนมานะ ฟาร์มตรงนี้ได้ไหม เนี่ยมีตัวหนึ่งตรงเนี้ย น่าจะฟาร์มได้แหละ โอเค ไปใช้รูตีเออได้นี่หว่าตรงเนี้ย เนี่ยตีไปเรื่อยๆนะชม นี่โอ้โหขึ้นเวลเยอะมาก นี่ ตีไปเจอตาเท่าตีไปหน่อยไหมหนู นี่ แต่เกาะท้องฟ้าคงไปไม่ได้แน่นอนต้องมีแก้โปะก่อน โอ้โหแม่งปล่อยสึนามิแต่สึนามิแม่งเกมนี้ก็ถือว่าทำดีนะ ทำดีกว่าเกมก่อนหน้านี้แล้วกัน เกมก่อนหน้านี้มันเพลียๆไป เกม แม่ง เกมมันคนหล่อเกินเล่น นะท่านผู้ชม เอาท่าน เดี๋ยวถ้าคลิปหน้ามีโอกาสก็น่าจะเอาเห็นผมเวลเยอะกว่านี้นะ เกมนี้ก็มาดูคร่าวๆ ว่าเกมนี้มีอะไรบ้างนะ ไปละ